อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมประวัติวันวินนะครับจาก Pnewssurin Thailand นะครับก็ มาพูดคุยถึงตัวชอบแม่หลายคนมีคนหลายคนที่ถามหาแอดประวัตินะครับ เมื่อไรแอดประวัตินะจะ เอาตัวชอบของแอดประวัติชุดที่แอดประวัติชอบมาโชว์มาให้ดูนะครับ แต่ชุดอ่ะก็คือ อันนี้เป็นชุดคำนวณนะเป็นชุดสูตรคำนวณของแอดนะแต่ว่าเลขชอบมันก็จะมีต่างๆที่แอดวิ่งไปนะไม่ว่าแต่เนี่ยงวดที่ผ่านมางวดเนี้ยรู้สึกว่าชอบแปดเก้ามากนะแปดเก้าที่ที่ชอบนะแปดเก้าแล้วก็อ่า เลขอะไรอ่ะวันนั้น อ่าเก้าหกห้าเนาะเก้าหกห้าที่ชอบเนาะนะครับเก้าหกห้าที่ชอบ แต่ วันเนี้ยจะมาดูชุดอ่า ที่เป็นชุด สูตรของแอดนะครับ อ่าเดือน พฤษภานะเดือนพฤษภาของปีที่แล้วนะเดือนพฤษภาของปีที่แล้วนะครับ ก็ แบบนี้นะครับเดือนพฤษภาของปีที่แล้วเนี่ยเข้าเลยนะบนล่างนะครับ เข้าบนล่างเพราะว่าอะไรเลขที่ออกก็คือนี่นะของปีที่แล้วเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งหกนะหนึ่งหกเนี่ยไม่ต้องกลับเห็นไหมเจ็ดหนึ่งอ่ะเป็นตัวกลับนะครับเจ็ดหนึ่งเป็นตัวกลับเนาะนะครับ เป็นตัวกลับนะครับ เป็นตัวกลับนะนะครับ อันนี้เมื่อปีที่แล้วนะนะครับ แล้วก็ มาดูของปีนี้นะครับ ดูของปีนี้นะครับ ดูของปีนี้ ปีนี้มาแบบนี้นะครับ ปีนี้มาแบบนี้นะครับ หกศูนย์ศูนย์ห้าหกห้า แปดสี่แปดแปดสามแล้วก็สี่สามนะครับ อันนี้ชุดนี้นะของเดือนนี้นะ ของปีนี้ของปีสองห้าหกแปดนะครับสองห้าหกแปดกับปี นะครับ กับปีสองห้าหกเจ็ดนะครับสองห้าหกเจ็ดก็ก็คือว่า งวดที่ผ่านมาถือว่ามั่นใจไหมก็มั่นใจแต่ว่าต้องขออภัยนะเพราะว่ามันหลุดเนาะอันนี้เป็นงวดที่ผ่านมานะครับก็หลุดเนาะนะครับหลุดนะครับ ก็ต้องขออภัยเพราะรู้สึกว่า หกศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ยมาชุดเดิมอีกนะนะครับ มาชุดเดิมอีกนะครับ อ่ะมาดูนะมาดูบางคนบอกว่าเอแอด แอดน่ะวิเคราะห์แบบขอคัดคัดหน่อยดินะของปีเนี้ยของปีเนี้ยผมรู้สึกว่านี่นะของปีนี้นะผมจะให้ดูของปีนี้นะตั้งแต่สองมกราที่ที่ที่ออกแล้วก็เข้านะสองมกราที่ออกแล้วก็เข้านะครับอ่ะเนี่ยสองมกรามันจะอยู่ตัวท้ายข้างล่างนะ ข้างล่างตัวท้าย ออกนะข้างล่างตัวท้ายออกนะนะครับ อันนี้สองมกราอันนี้สิบเจ็ดมกราผิดนะครับ แล้วก็มา อ่าหนึ่งกุมภาสิบหกกุมภาผิดนะไม่ต้องพูดเลยนะครับแล้วก็มามีนาอ้าวมามีนานะให้ให้สังเกตดูนะ เนี่ยมีนานะครับมีนาเห็นไหมจะอยู่ข้างล่างนะครับจะอยู่ข้างล่าง อ่ะนะครับอันนี้ก็จะอยู่ข้างล่างเห็นไหม จะอยู่ข้างล่างผมก็ไม่เข้าใจนะตอนนี้ผมเริ่มจะจะมาเด่นตัวล่างก่อนนะผมจะมาเด่นตัวล่างให้ก่อนนะครับ อ่ะพอมาเดือนเนี้ยถ้าบอกว่าเด่นแบบนี้ผมจะมองไปที่อะไร ผมน่าจะไปมองที่สี่สามนะเพราะว่ามันเด่นอยู่ที่ที่ข้างหลังเนาะนะครับเดี๋ยวจะเอาแผ่นใหญ่ให้ดูดีกว่าเนาะเพราะว่าแผ่นแผ่นเล็กมันนี่อาจจะมองไม่ชัดกันอ่ะจะขอให้ดูแผ่นใหญ่กันแล้วกันเนาะนะครับ เนี่ยแอดก็จะมองไปที่สี่สามใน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 ตำราแบบเนี้ยนะครับจะมองไปที่สี่สาม นะครับก็มี นะ แต่ที่ผมจะจับเน้นๆอยู่ผมจะจะมองที่แปดสาม สี่สาม หกห้าแต่ว่าถ้าตำราที่ที่มองเมื่อกี้ที่มันออกแบบชุดล่างแล้วก็หลังมันจะมีสี่สามนะสี่สามนะครับสี่สามที่มันออกก็เดี๋ยวจะเว้น วรรคไว้นะครับเว้นวรรคไว้เนาะจะกลมไว้แล้วกันเนาะนะจะกลมสี่สามไว้นะครับ แล้วก็ หกห้าเนี่ยเป็นโลกเป็นเป็นตัวที่แอดชอบเลยนะครับเพราะว่าพอมาเห็นหกห้าปุ๊บมันเป็นเลขที่แอดชอบมันหกห้าหกเก้าเนี่ยแอดชอบอยู่แล้ว นะหกห้าหกเก้าแอดชอบนะแปดสามนะแปดสามเนี่ยนะครับจะเป็นแปดสามหรือเปล่าแต่ว่าใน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 ชุดที่ผมดูเนี่ย ในปีนี้นะของปีนี้มันยังไม่มาชุดกลางคือมันไม่มาคือมันมันยังไม่มาตัวกลางคือยังยังไม่มาตัวกลางตัวกลางเนี่ยคือตัวกลางผมจะเรียกตัวกลางบนตัวตัวกลางบนตัวกลางล่างตัวกลางบนกับตัวกลางล่างนะครับมันยังไม่มาแต่ว่ามันมาชุดหลังนะชุดหลังหลังล่างนะหลังล่างมันจะมาหลังล่างนะหลังล่าง เนี่ยผมเลยสังเกตว่าเออ ของปีนี้มันจะมาหลังล่างทั้งสามงวดที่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 บอกไปนะมันจะมาทั้งสามงวดที่บอกไปนะแต่ว่า มาดูสังเกตดูเมื่อปีที่แล้วเมื่อปีที่แล้วนะปีที่แล้วเนี่ยมันมันขึ้นบนนะ ปีที่แล้วเนี่ยมันอยู่ช่วงอยู่บนนะอยู่บนบนอยู่ข้างบนนะของปีที่แล้วอยู่บนตรงนี้กับตรงนี้ ถ้า ถ้าตรงนั้นจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนะครับอ่ะให้ดูให้ประกบกันดูอย่างนี้นะ ถ้า ถ้าบนอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะอยู่บนนี้กับบนนี้เห็นไหมมันจะมีหกศูนย์ หกศูนย์กับห้าศูนย์อันนี้คือชุดบนที่ที่ที่ปีที่แล้วที่มันออกนะออกแบบนี้นะออกแบบนี้ นะ เข้าใจหรือเปล่าเนาะไม่รู้นะครับอ่ะแบบนี้กับแบบนี้นะครับแล้วก็อันเนี้ยคือปีเนี้ยที่ผมวงไว้คือปีเนี้ยมันออกปีนี้แต่ว่าในความในความเป็นไปได้นะในความเป็นไปได้ ของปีนี้ นะครับก็มีสูงนะเพราะว่าเพราะว่าผมผมพลาดมาสองงวดแล้วก็คือเดือนที่แล้วอ่ะพลาด พลาดสองสองเดือนแต่ว่ามันอาจจะมาติดกันก็ได้เพราะว่า อ่าเพราะว่า มันมันมันมาติดกันเนี่ยเนี่ยเหมือน เหมือนเดือนเนี้ยเหมือนเหมือนเดือนเนี้ยเหมือนเดือนเดือน เหมือนเดือนมีนาเหมือนเดือนมีนาเห็นไหมพอเดือนมีนาเนี่ยมันมาติดกันเลยนะมันมาติดกันแบบนี้ มันมาติดกันแบบนี้เดือนมีนาแต่ว่า เมษามันไม่เข้านะครับก็คือหลุดเมษานี่คือหลุดเนาะนะครับแต่ว่าพอสังเกตปุ๊บเราก็จะมาดูของตัวนี้ถามว่าผมจะคัดตัวไหนเด่นเนาะนะครับคัดตัวไหนเด่นให้ตัวไหนกี่ดาวถือว่าเด่นสุดนะตอนนี้ถือว่าเด่นสุดก็คือผมจะให้ สี่สามเนี่ยให้ห้าดาวไปเลยนะครับให้ห้าดาวไปเลยนะครับให้ห้าดาวนะครับแล้วก็ แปดสามเนี่ยผมจะให้ สักสี่ดาวนะครับสักสี่ดาวแปดสามให้สี่ดาวนะครับ ให้สี่ดาวแล้วก็ หกห้านะครับหกห้าผมให้สามดาวนะให้สามดาวนะครับให้สามดาว แล้วก็ อ่าขอเป็น ขอเป็นแปดสี่แล้วกันนะครับขอเป็นแปดสี่ แปดสี่ผมให้สองดาวนะครับสองดาวอ่านะครับที่เหลือก็อย่างละดาวไปแล้วกันเนาะนะครับอ่ะที่เหลืออย่างละดาวแล้วกันเนาะนะครับอันนี้เป็นแผ่นใหญ่นะเป็นแผ่นใหญ่ นะหกศูนย์ หนึ่งดาวศูนย์ห้าหนึ่งดาวนะครับ หกห้าสองสามดาวนะครับสามดาวนะครับ สี่แปดให้สองดาวนะครับให้สองดาวนะครับ แปดสามให้สี่ดาวนะครับให้สี่ดาวนะครับ แล้วก็สี่สามอันนี้ให้ ห้าดาวนะครับห้าดาวในการที่มองตำรานะครับในมองตำราที่ว่ามองตำรากลับย้อนหลังเมื่อปีที่แล้วแล้วก็กลับย้อนหลังของปีนี้แล้วก็ มาดูว่ามันจะเป็นอย่างไรนะมันเป็นอย่างไรแต่ว่า ในมุมมองของผมตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะหลายหลายคนอาจจะถามว่าแอดประวัติเนี่ยชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะก็จะเลขส่วนตัวก็จะมีอยู่แล้วนะครับที่ว่าผมไปที่ ผมมีเลขชอบอะเลขชอบอีกชอบหนึ่งก็ถ้าเลขชอบสุดแต่ตอนเนี้ยก็จะเป็น แปดเก้านะครับแปดเก้าก็คือที่ชอบสุดก็คือแปดเก้าอันนี้คือเลขชอบชอบสุดนะแล้วก็คือ เก้า หก ห้าอันเนี้ยคือสามตัวที่ผมชอบนะสามตัวที่ผมชอบก็คือ อ่าสามตัวคือเก้าหกห้านะครับสามตัวเก้าหกห้าแล้วก็แปดเก้านี่คือตัวชอบนะครับแต่ว่าไอ้ช่วยหกตัวเนี่ยที่มีเนี่ยก็คือชุดคำนวณนะครับชุดไล่ตัวเลขนะครับไล่ตัวเลขชุดคำนวณแต่นี่ตัวเลขชอบของรอบนี้นะครับผมถึงบอกว่าหกห้าเนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบแต่ผมก็ยังให้สามดาวยังไม่ให้เต็มเหมือน อ่าสี่ สี่สาม สี่สามให้ถึงห้าเพราะว่ามันดูลู่วิ่งลู่วิ่งของของ การออกนะผมดูลู่วิ่งของการออกว่าลู่วิ่งอ่ะมันออกชุดนี้ บ่อยมากชุดล่างเนี่ยมันจะออกบ่อยมากแต่สเต็ปหลังก็จะออกบ่อยเหมือนกันนะสเต็ปหลังเนี่ยคือสเต็ปตรงนี้นะก็จะออกบ่อยบ่อยพอสมควรมากกว่าชุดกลาง ชุดกลางเนี่ยน้อยน้อยมากครับน้อยมาก มันจะมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่ออกบ่อยนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่ออกบ่อยนะครับแต่นานๆกลางจะมีตรงนี้นะครับนะกลางจะมีตรงนี้นะครับเนาะนะครับอันนี้คือชุดที่ผม คำนวณและคาดคาดว่านะคาดไว้ตัวเองนะคาดว่านะคาดว่าถ้าใครชอบ อ่าแปดสามเหมือนผมก็อัดไปนะอัดไปนะถ้าใครชอบเอสี่แปดของ S เนี่ยแปลกๆนะตัวที่ไม่มีใครชอบก็ได้นะตัวอาจจะไม่มีใครชอบก็ได้ก็อาจจะเป็นไปได้นะแต่ว่าตัวที่แอดชอบอันนี้ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับการชุดคำนวณอันนี้คือเลขที่แอดชอบเลยไม่รู้ว่าอยู่ๆรู้สึกว่าชอบนะวันนั้นครับที่ผมพูดแล้วว่าผมไปเจอ ดวงวิญญาณของวัวสองตัววัวก็ให้มาแปดเก้าผมก็เลยคิดว่าตัวชอบนี้คือแปดเก้าและทีเนี้ยผมไปจับปิงปองของพี่นางว่าปีนี้ผมเพราะรอบเดือนเนี้ยผมยังไม่ได้ไปขอที่ไหนผมรู้สึกว่าผมไปขอที่นั่นและได้เก้าหกห้านะเก้าหกห้าผมก็เลยว่าเออสามตัวเนี้ยเป็นสามตัวที่ผมชอบนะสามตัวที่ผมชอบนะครับเป็นแบบนี้นะครับอ่ะนะครับสไตล์ งวดนี้ชุดคัดชุดที่ผมเลือกมาชุดที่ผมเลือกมาก็คือชุดที่หนึ่งนะครับหกศูนย์ศูนย์ห้า หกห้าตัวที่ชอบในชุดเนี้ยก็จะเป็นตัวนี้เด่นสุดตัวนี้เด่นสุดนะครับ อ่ะชุดที่สอง สี่ แปด แปด สามแล้วก็สี่ สามอันนี้ชุดที่สองแต่ตัวที่ผมชอบที่สุดก็คือ สี่ สามนับสี่ สามตัวรองนะครับก็คือแปด สามนะครับแปด สามเนาะนะครับตามที่ผมให้ดาวเนี่ยสังเกตดูก็ได้นะครับถ้าใครชอบก็ลองไปดูตามที่ผมให้ดาวอันนี้เป็นแผ่นกระดาษใหญ่นะครับแต่ว่าในสมุดเล่มเล็กผมก็จะจดไว้อยู่แล้วนะครับแต่อันนี้เอามาพูดให้ให้มันเห็น อ่าตัวใหญ่ขึ้นนะบางคนบอกเอ๊ะเอสตัวเล็กนะผมก็เลยนี่สถิติผมมีอยู่นะพอผมเริ่มทำไว้ละเพราะว่าผมคิดว่า ผมต้องทำไว้นะผมก็เพิ่งทำปีนี้แหละแต่ปีปีที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ทำไว้แต่ปีนี้ผมก็ลองลองทำไว้ว่าสถิติมันจะเข้าแค่ไหนมันจะหลุดแค่ไหนเนาะนะครับก็มาดูแล้วแล้วก็ชอบถามว่าชอบแค่ไหนนะครับก็ชอบประมาณนี้แหละครับ เอ่อทำไม เดี๋ยวผมขอดูมันมีคนถามว่า อ่าขอขอดูว่าว่ามันจะมีเลขที่ออกไหม หกสาม หกสามเนี่ยเมื่อเมื่อธันวาหกสามธันวาเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ออกแล้วห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งยังไม่ออก ห้าหนึ่งออกยัง อ๋อห้าหนึ่งออกห้าหนึ่งออกแล้ว ห้าหนึ่งออกสองรอบห้าหนึ่งออกสองรอบปีนี้ห้าหนึ่งออกสองรอบ อ่าห้าศูนย์ออกแล้ว ห้าศูนย์ออกแล้วนะครับอันนี้ผมกำลังคิดว่าดูเนาะห้าศูนย์ออกแล้วแล้วก็สาม ห้าสี่ห้าสี่ไม่มีเนาะห้าสี่ไม่มีห้าสี่ไม่มีแต่ อ่าเก้าสี่ออกแล้วเก้าสี่ออกแล้ว ไม่เกี่ยวกัน อ่าสามสองไม่เกี่ยวกันสามสองออกแล้วสามสองออกไปแล้ว อืมเป็นไปได้มุมเป็นไปได้เนี่ย ตอนนี้ผมมองไปที่ แปดสามผมมองไปหนักมากนะ เออว่ะ ผมมองไปแปดสามหนักอยู่นะหนักพอสมควรนะหนักพอสมควรในการที่ผมมองไปนะมองไปที่แปดสาม แปดสามสี่สามสี่สามมีเกณฑ์เนาะมีสี่สี่สามมีเกณฑ์เพราะว่าเดือนนี้ก็สี่สามก็ก็รู้สึกว่าสามมา รู้สึกว่าว่าว่าสามเนี่ยสามเนี่ยมา มาเมื่อวันที่สิบ สิบเจ็ดมกรานะสามมาสิบเจ็ดมกราหนึ่งครั้ง แล้วก็สามมาวันที่ อ่าสิบหกมีนานะแต่ออกแต่ออกหลักสิบนะเป็นครั้งที่สองเนาะนะครับแล้วก็สามมาเมษาออกหลักสิบอีกนะครับก็อืมแต่อันนี้เราเราให้หลักหน่วยเนาะนะครับอาจปีเกณฑ์ก็ได้นะสามเพราะว่าสามมันมาบ่อยบางทีอ่ะเหมือนกับปีที่แล้วอ่ะเจ็ดมาเงี้ย เวลาเจ็ดเจ็ดมันมาเก้ามันมาเนี่ยมันจะมาติดกันมากผมก็เลยชอบสังเกตดูชอบดูเนาะนะครับประมาณเนี้ยถ้าจะอัดก็ลองอัดดูที่ สี่สามแปดสามนะครับแล้วก็สี่แปดก่อนเนาะนะครับหลักล่างเนี่ยผมอยากให้อัดหลักล่างไว้ก่อนนะครับสี่ สี่แปดแปดสามสี่สามแต่ที่อัดหนักก็คือน่าจะเป็นสี่สามนะครับอยากให้อัดหนักเนาะนะครับแล้วก็ไอตัวเนี้ยนะครับหกห้าเนี่ยจะเป็นตัวรองไว้นะครับตัวรองตัวกันไว้ในจุดจุดนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบก็ลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับในการแนวทางของวันที่สองพฤษภาคมเนี่ยนะครับก็เป็นหลักเป็นนี่นะอันนี้ก็ถามว่าเอ๊ะเลขชอบของแอดมีตัวไหนก็มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวที่เหลือมีเวลาว่างก็จะมาพูดถึงเลขของอ่าเจ อ่า เจมินนะเพราะเจมินส่งมาแล้วนะผมยังไม่ได้เอาของเจมินมาพูดว่าเจมินเนี่ยให้มาสี่ สี่ห้างวดแล้วก็คือไม่เข้าสักงวดให้มาห้างวดนี่ยังไม่เข้าผมอาจจะเอาตัวเลขของเจมินนะเป็นเลขดับก็ได้นะงวดที่หกนี่มาอาจจะเอาตัวของเจมินเป็นเลขดับเพื่อเป็นตัวดับก็อาจจะไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปคัดก็ได้นะนะครับก็ลองเอาไปพิจารณากันดูอันนี้ก็ลองมาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับแนวทางของแอดประวัติก็มีประมาณนี้ใครชื่นชอบตามแอดประวัติก็ลองจัดไปนะถ้าใครไม่ชื่นชอบก็ ดูแล้วก็แคปไว้เป็นกองเชียร์ให้เป็นกำลังใจให้แอดประวัติก็พอแล้วนะครับอ่ะนะครับวันนี้ผมประวัติวันวินนะครับจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะที่เข้ามากดติดตามเข้ามากด subscribe เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาแนะนำต่างๆดีหรือไม่ดีนะก็อยากให้ทุกคนช่วยออกความคิดช่วยเสนอแนะกันเข้ามานะครับวันนี้ผมขอกล่าวคำอำลาก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับผม